สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักของคุณครูแตงมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูแตง ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยที่สี่สระอู นะคะ พูดตามพูดตามคุณครูนะคะสระอูค่ะ สระอู สระอูจะอยู่ตรงไหนนะคะ ของพยัญชนะสระอูจะอยู่ข้างล่างนะคะสระอูอยู่ข้างล่างพยัญชนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนสระอูนะคะ เราไปผ่อนคลายสมองกับเพลงสระอูกันก่อนค่ะ
ดูสิปูดูหนูปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอูนั่นอยู่ที่ใดสระอูนั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนูสระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนูปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอูนั่นอยู่ที่ใดสระอูนั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนูสระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแตงก็มีนิทานมาฝากเด็กๆอีกตามเคยนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า แม่ปูกับลูกปู เราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ นิทานสระชวนคิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นิทานเรื่อง แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กระพริบตา แล้วพูดว่า แม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัวว่า ตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ
นิทานของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มบทเรียนแล้วก็การทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยหน่วยที่สี่เรื่องสระอูกันเลยค่ะ บทเรียนหน่วยที่สี่นะคะ เรื่องสระอู สระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างล่าง พยัญชนะต้น แต่ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันกับสระอีนะคะ ก็จะไปอยู่ใต้พยัญชนะต้นตัวที่สองเหมือนกันกับสระอีเลยนะคะ มาดูวิธีการเขียนสระอูนะคะ สระอูนะคะ เราเริ่มจากม้วนหัวก่อน เห็นไหมคะ ตามลูกศร ม้วนหัวเป็นวงกลมไปทางด้านขวา แล้วก็ลากลง มันคล้ายๆกับบอใบไม้นะคะ แต่ว่าตัวเล็กกว่า แล้วก็ไปด้านข้าง แล้วก็ขึ้น แค่นี้เองนะคะ แต่เวลาเขียนให้หัวกับนะคะ ตัวปลายหางเท่ากันนะคะ เขียนไว้ด้านล่างนะคะ ของพยัญชนะต้น ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำแคล่วคล่องกันเลยค่ะ อ่านตามคุณครูแตงนะคะคำแรกค่ะ ดออูดู คออูคู งออูงู พออูพู ฟออูฟู ปออูปูไม่เอกปู ปออูอูไม่เอกอู ขออูขูไม่เอกคู คออูคูไม่เอกคู่ ซออูซูไม่เอกสู้ กออูกูไม่โทกู้ ตออูตูไม่โทตู้ บออูบูไม่โทบู ออูอูไม่โทอู้ สออูสูไม่โทสู้ พออูผูไม่โทผู้ มาดูภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพปู ปูสะกดยังไงก็คือปออูปู ภาพรูก็เป็นรออูรู หูก็เป็นหออู หู ผูก ผออูกอ ผูก รูปกระดูกนะคะ กอรออะกระ ดออูกอดูกระดูก ต่อไป ดออูดอดูด นออำนำไม่โทน้ำ ดูดน้ำ ทีนี้เรามาอ่านคำคล้องจองนะคะ ดูนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ พออะนอพัน พออูกอผูก พันผูก ลออูกอลูก รออะกอรัก ลูกรัก ต่อไปค่ะ พออเพาะ ปอลออูกอปลูก เพาะปลูก ทออูกอถูก ตอองอตองไม่โทต้องถูกต้อง กอรออะกระ ดออูกอดูกระดูก พออูกอผูก ชอเอือกอเชือก ผูกเชือก นอโอมอนม บออูดอบูด นมบูด สออูตอรอสูตร คออูนอคูณ สูตรคูณ ดออึงอดึง ดออูดอดูด ดึงดูด พออูดอพูด มออากอมาก พูดมาก ลออูกอลูก สออูบอสูบ ลูกสูบ สออูบอสู้ ผออมอผอม สู้ผอม ทีนี้เรามาลองฝึกอ่านประโยคนะคะ ประโยคแรก สุนัขขู่งู เห็นไหมคะ ตามภาพ สุนัขขู่งู ต่อไปค่ะ สุนัขขุดดินหากระดูก สุนัขขุดดินหากระดูก ไปค่ะ ครูพูดกับนักเรียน ครูพูดกับนักเรียน ทีนี้นักเรียนมาดูโลกของความหมายนะคะ โลกของความหมายคำว่าสูบ สูบก็คือดูดเข้าไป ดูดออกมานะคะ ดูดเข้าไป ดูดออกมา สูบ ต่อไปคำว่าปูด ปูดก็คือนูน เห็นไหมคะ ปูดก็คือนูนขึ้นมา รูปก็คือสิ่งที่เห็นได้ด้วยตานะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกทักษะนะคะสระอูนะคะ ดูในแบบฝึกทักษะนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งมีว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนักเรียนฟังไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของคำตอบที่ถูกต้องมาดูข้อที่หนึ่งเขาถามว่าแม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไรอ่าจากที่ได้ฟังไปแล้วก็คือเรื่องการเดินใช่ไหมคะลูกปูเดินเซไปเซมาใช่ไหมคะเดินคดไปคดมาลูกปูเดินอย่างไรอ่าก็คือเดินคดไปคดมานะคะเดินไม่ตรงต่อไปข้อที่สามเรื่องนี้ตรงกับข้อใดก็คือเป็นยังไงคะผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างของเด็กนั่นเองมาดูหน้านี้นะคะค้นหาคนเก่งสระอูอยู่ไหนหนูหนูลองสังเกตสระอูแล้วเขียนทับสระอูนะคะแล้วก็ออกเสียงอ่านออกเสียงนะคะคำแรกนออกอนกหออูกอฮูกนกฮูกคำที่สองนะคะพออูภูขอเอาเขาภูเขาฟออูงอฝูงนออุกอนกฝูงนก นออุกอนกยออูงอยูงนกยูงปรอประตออูตูประตู นอหอนออูหนูนออานาหนูนา ต่อไปนะคะงออูงูแล้วก็ปออูปูค่ะทีนี้เรามาฝึกอ่านคำสระอูนะคะ อ่านตามคุณครูแตงได้เลยนะคะชออูชูดออูดูหออูหูปออูปูไม่เอกปู สออูสูไม่โทสู้ลออูกอลูก พออูดอพูด นออูนอนูนสออูงอสูง สออูบอสู้ หอรออูหรู หอมออูหมูหอมออูหมูไม่เอกหมูคอรออูครูไม่เอกครูตอรออูตูไม่เอกตรูกอรออูดอปลูดปอรออาปลาทออูทูปลาทูปออูปูมออามาไม่โทม้าปูม้า หอนออูหนูนออานาหนูนา หอมออาหมาจออูจูหมาจู ต่อไปสามพยางค์ค่ะ นออานามออีมีงออูงูนามีงูต่อไปค่ะงออูงูมออีมีตออาตางูมีตา ต่อไปค่ะงออูงูดออูดูปออูปูงูดูปู ต่อไปคำสุดท้ายค่ะประโยคสุดท้ายปออูปูหออาหารออูรูปูหา ส่วนหน้านี้นะคะจะเป็นให้นักเรียนคัดตามรอยปะสิบคะแนนนะคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะแล้วก็ฝึกอ่านดูคำแรกคุณครูแตงคัดให้ดูแล้วนะคะคออูคูไม่เอกคู่หออูหูคู่หู ปออูผูไม่โทผู้รออูรูไม่โทรู้ผู้รู้ต่อไปค่ะคออูดอพูดทออูกอถูกพูดถูกต่อไปค่ะรออูกอลูกหอนออูหนูลูกหนู ทีนี้ข้อนี้นะคะจะให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกแล้วก็โทแล้วก็ให้อ่านคำนะคะให้มีให้เติมแล้วก็ดูว่าคำนั้นมีความหมายหรือเปล่ามาดูนะคะ หอมออูหมูคุณแตงเติมให้ดูแล้วนะลูกนักเรียนก็เติมตามคุณครูแตงได้เลยนะคะหอมออูหมูไม่เอกหมู่บออานบานไม่โทบ้านหมู่บ้านต่อไปค่ะตอตอไม่เอกต่อสออูสูไม่โทสู้ต่อสู้ชอเอาเช้าไม่โทเช้าตอรออูตูไม่เอกตรูเช้าตรูต่อไปค่ะตอเอาเตาไม่โทเต้าหออูหมูไม่โทหู้เต้าหู้ชออูมอชมพออูปูไม่เอกผู้ชมผู้ ตออูตูไม่โทตู้ยออายาตู้ยาต่อไปค่ะออูอูไม่เอกอูรอโอทอรถอูรถ พออูผูไม่โทผู้ชออายอชายผู้ชาย คอวออามอความรออูรูไม่โทรู้ความรู้พออูผูไม่โทผู้หอยออาใหญ่ไม่เอกใหญ่ผู้ใหญ่ ข้อที่สี่นะคะเราจะให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วก็บอกความหมายนะคะอ่าสอเสือผสมกับสระอูแล้วก็ดอเด็กเป็นสออูดอสูตรไปค่ะพออูกอผูก ปออูนอปูนตออูมอตูมฝออูงอฝูงต่อไปข้อที่ห้าจะให้นักเรียนเขียนคำสระอูจากภาพนะคะนักเรียนก็ดูดูภาพแล้วก็ตอบนะคะอ่ามาดูภาพแรกเป็นภาพดออูดูนักเรียนก็เขียนเขียนคำว่าดูลงไปนะคะภาพที่สองเป็นภาพหูนักเรียนก็เขียนหออูหูภาพที่สามตออูตูไม่โทตู้ภาพที่สี่หอนออูหนูแล้วก็ภาพสุดท้ายภาพอูฐออูถออูฐนะคะ เรามาสรุปกันเลยค่ะสรุปนะคะ สระอูสระอูเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะคำว่า พอเข้าใจคำสระอูไหมคะ หน่วยเรื่องสระอู ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนก็ทำใบงานที่คุณครูแตงเตรียมไว้ให้ แล้วก็ฝึกอ่านคำสระอูบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้คล่องนะคะ บทเรียนต่อไปจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องสระเอนะคะ เรื่องสระเอ สระอูสำหรับวันนี้คุณครูแตงก็ขอฝากนักเรียนไว้ว่า ให้นักเรียนตั้งใจฝึกอ่านนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูแตงขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ